สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมเพื่อนกันเบอร์สุขสุขคนมวัว่าซีอยู่ในและต่างประเทศกันยินดีตอนนับเก้าสู่่องตูเด่นปั่นสุกอีกแล้วพี่น้องเยเนาะเมื่อนี้มาพบมาพ่อกับตูเด่นกับแวะเวียนมาทางบ้านน้องน้ำขิงซึ่งเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ตายจากแต่น้อยอาศัยอยู่กับพ่อเถ่าสองคนนะพี่น้องเนาะเมื่อนี้กับมากับน้องตูบี้อ่าส่วนตูซิด ตุคําเพิคน่าเวียกน้พี่น้องเนาะตุซิษเพิ่นก็ได้ท่าน้องมะนาวข้ามไปฮกรักษายยมมุกดาหารเมื่อนี้เพิ่นไปแต่เาร้าเมื่อเศร้านี่กะลงไปส่งน้องมะนาวน้ำกันกับเพิ่นอยู่ไปส่งเพิ่นอะเขากลับมาเข่าเรื่องกันเลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เขากลับมาหาน้องเพิ่นน้องน้ำขิงซึ่งว่าเพิ่นนี่อยู่กับพอเถาาพ็นเด็กกัมภานี่แหละสิขึ้นไปถามเพิ่นว่า เป็นจังไดอยู่จังได้แต่ละมือแต่ละวันนะพี่น้องเนาะ,ะคือแนมมากคือบูมีหงหงหง,หงน้ำแป็นกึง่งปึอ้งอยู่พี่น้องเลยอ่าผู้เราเข่าเราน้ากือบูมีคือบ้านเท่าได้นี่แบบบูมีอย่างเลยนะ <c oughs> นี่แต่ฟืนเป็นหน่าไว้เห็ดอย่างมุดนี่เห็ดทานบอโอ้พาเท่าพันก็ยูพอดีมาหนี่เนาะไปะพี่น้องไปทาเปนเบิ่ลเบิกัน โดยเอาสบายดีน้องตุ้ยโดยสบายดีสบายดีโดยโดยพักขึ้นเลยนอนพื้นเพิงเลยบ่เนาะขึ้นไปถามเบื้องเพิ่นก่อนพอดีถามมากินข้าวเที่ยงยันเหม่นมากินข้าวเที่ยงประตูเพิ่นน้ำเนาะโดยยันแม่นประตูคนมากินข้าวเที่ยงบางเอิญอย่างว่ามื้อนี้น้องนำคิงเนยนเด้อยาเด้อประตูเอ้ยเบิ้งอ้าย ไปได้กินข้าวกินน้ำเลยบอกประตูกินแล้วกินแล้วบ่วะกินกับปลากินกับปลาโอ้ปลาหยั่งอะนะปลากระปองเมื่อวานนี่มั้งปลาฮะปลากระปองโอ้กระปองเนาะเป็นอะไรเสียบอยู่บอแซ่บอยู่เป็นอะไรดีใจบอกถีบพวกลูกเขามาดีใจอ่านอนทิ้งบนเดี๋ยวจะเริมาวานเนี่เห็นนั่นเขื่องคลองเต็มเลยเนาะคองเต็มเลยก่ มาแล้วประธานมาจะพูดแหละไปแต่สิบเอ็ดโมงว่ะเลยยังประธานได้มาว่ะพอตู้บันน้เป็นห่วงบอกมาแล้วมาแต่สี่โมงเลยมาแต่สี่โมงแล้วก็ปรากฏมาแบบมาแล้วเห็นเหินมาแล้วว่ะแบับตอนพวกลูกมาคือบุเห็นพอตู้ว่ะตอนนั่ะบอกยังไปเห็ดเบีกยคออีกอพอตู้มาตอนไหนมามาหาน้องพิงตอนเที่ยงบอก สี่โมงโอ้สี่โมงเพราะว่าเมื่อวานนี้เขามาก็เกือบอยู่สี่โมงปลายได้ใดเมื่อวานนี้มีคนโทรโทรไปบอกบอกคือว่าใดใดแล้วเขาจะเอ่ยแล้วนั่าจะโทรไปบอกโดยไปน้ำมันรถว่ะใหญ่เนาะย่านได้เนาะเขาตู้เขได้ตกใจบอกสามตกใจเลบ่มีอย่างโดยมาด้วยหนุ่ยบ่มีอย่างมาแล้วว่ะเจ้าบ่มีอย่างบ่ลูกมัดผมบ่มีอย่างบ่ ยางมัดผมเอามัดผมเด้อเอายางมามัดผมไว้เด้อไปมัดผมแต่งตัวงามอาบน้ำอะไรเพจนั่นเนาะมาวันนี้เหเห็นแล้วมาเรียบอะเข้าได้เครื่องว่ะโดยเพลินดีใจเมื่อวานนี่เครื่องครองเต็มเบิดครอบครอบใจเพิ่นเด้อโลยเพิ่นบอกอว่าวันเป็นไทยยันมาเพลินว่า ไม่หักบันโคกไม่หักบันโคกแม่ละโอ้เฮากลายเป็นแม่หักเลยนะข้าบุญเป็นพ่อหักนะสงสสยแม่หักความหมายของเพื่อนน่ยคือแม่กึมเพื่อนเนา้อะแม่กึมแม่กึมเพื่อนแม่กึมอยู่บันโคกแม่ละแล้วก็แม่อยู่ทางอเมริกาแล้เนาะแม่โดยแล้วก็มีพ่ออยู่ทางอเมริกาหนำพ่อหักแม่หักนี่แหละเพื่อนยินดูบุญหน้าน้องน้ำคิงนี่แหละเนาะ วัวจักวัวจักเลยวัวได้โทรมาหรือไปแล้ว <c oughs> อะไรอย่างเอาเวลาทุกคนก็ได้พึ่งหายสิบันกันเลยไปขอได้ซื้อเปลี่ยนขอได้ซื้้ยแป้งนวเพิ่นหไหน้เป็นแบบได้หนิเปตัดอ้อยนี่เขาถามนี่มัดละพันกีบมัดละพันกีบนี่แหละสมมติว่ามือหนึ่งเจ้าตัดได้หกสิบมัดเนี่ยชี้เขาบ่ิหารลื่นบ่ กากับ0 0แต่ว่ามือนึงนี่ได้อยู่ซ้ำนั่นเนาะหาิปเนาะหาซิปนี่คือบืนแล้วเนาะโดยยันว้าสนอกวาคือตัดคำมากเพื่หายโดนบอกเออหารายวันเลยมือตัวมือเลยจ่ายเนาะดยือกมามูนนยพวกูคำมาหามื่อธมิตครับเพื่นบอกนได้ส์มือทีพวกรูเอาเงินไห้ไปทัน เพิ่นเอาให้พ่ออยู่บ่ให้พ่อตู้อยู่บ่เพิ่นให้อยู่บ่ให้ให้อยู่่โอ้าเพิ่นตัวเนาะว่ามามื้อมิิเพิ่นบอกพ่อตู้นได้ซําได้นบ่โอ้มื้อนั้นมากตู้ิ์กให้ได้ให้ไปซื้อสบู่ยาีฟันยาสะหัวดๆๆ เพิ่นกับบริสุทธิ์นอกมือนะพิ่นในพ่อเถ้าคือเก่าคนว่ะพอเถาให้ประตูยิ่งเนาะเออแล้วมานั่งอีหลังเอ้วมานั่งปิดไหมงามแล้วป่ะปิดไว้เอองามแล้วบาะนี่้มันั่งเออมานั่งพี่ไหมแต่เราต้อายอเนี่ยแม่คึมซ้อนว่าบ่ต้องอาไอยังอายบ่นะหลาายังอายบ่เออยับมานนั่งาใกล้ๆเออจังหวะเด็ดไปจับให้ประตูยับเออยับเขามาพว่าประตูยับเขามีเยอะนึงเออมันเด็ด มาไกลกันกับลาดเนาะอันนี้นี่ได้ยินแต่ว่าน้องน้ำขิงว่าเป็นหม่องอยู่หม่องนอนของพ่อตู้เนาะโบนาว่าอันยมามเมื่อคืนนี่โบนาวว่ายังว่าคือบุมีิ้นนักขังเนี้ยอัดแทะฝาเฮือนนี่ยเบ้อโอ้ยเนาะน้องน้ำคิงจ้าใช่ติดกับทางเนาะทางเดียว นอนอยู่นี่ครับโอ้ยินจยอยจ่อยและน้องตูบีโดยน้ำก็เห็ดเห็ดอะไรเนาะมันจำเป็นนอนมาไปเมื่อวานนี่มีหลายอย่างอยู่เนาะผ้าห่มก็มีเสื้อนอนก็มีมุ้งก็มีทางแม่กซ์พันซื้อให้แม่หักอยู่ต่างประเทศน้ำพันซื่อโดยมีกระซัมกระซัมแก๊สคือหาแก๊สมีหาแล้วบอก สาม,มบ่สมเนาะสามไข่นี่หาแตะเนาะไข่น,น,นี่มัดหนึ่งเลยไข่น่ะเพราะว่าเพื่อนอันทางแม่กักพอหักเพื่อนว่าไข่มันกุ้มหอดเดือนแล้วนะซื้ออย่างกับปลากระปองคือกันเป็นมีคือกันนะะเพื่อนซื้อไข่มันกุ้มหอดเดือนเลย,ยเข้ากับหาสิบกิโลแบงเป็นสองอันเพราะว่ามันย่อได้สองกระสอบเออมันนักวบรานนี่ ซิงข้าเจ้ามันน้อยติดบ่ได้ก็เลยแบ่งติดเลยได้นอน้องพิอง,งอาจถามนี่นอนม่วนอยู่บ่เสือ่อมคืนนี้เสื่อมใหม่เป็นในเสื่อมใหม่นิ่มอยู่บ่นอนรับสบายเลยโดยที่บา้านพ่อสอนอว้านนี่โดยเบิ้งพอ่อถือถ้วยอ,อาจีพทวนอีกบันหนึ่งจื่อบอ่อเสื่อเอาจื่อบอ่นี้ซื่อ,อยังนี่เอ้าถ้าบ่จื่อนี่โดนๆมาเธอหนึ่งเนาะ ไม่บอยากมาหาลูกบรนไดได้พออย่างนั้นนี่โบจื่อเลยน่องน้ำคิงโบจื้อบรนไดน้องน้ำคิงนี่เนาะอันนี้อันนี้เด้ะจื้อบ่ออ่ายังอันนี้ไอ้ไซโซสร่างเขียนเป็นบ่อไซเขียนเป็นบ่อเขียนบ่เป็นขึ้นป่อหาแต่เขียนบ่เป็น ลงจะซื้อบ่นี่ฮะรถถีบก็ซื้อมาให้แล้วก็บ่ได้ขี่ชมป์นะนี่เออรถถีบไปซ้ายสามบานนี่รถถีบเฮียนขี่อยู่บ่เลยขี่ขี่น้ำมันนี่แหละขี่เป็นระบ่บาตได้บาับ่นะโอ้โดยโดยอ่าเป็นดอกบาตสมิทกับบัตเซีวคันตัวน้อยหายแต่ว่ามันน้อยโพดว่าน้องน้ำขีเมันกับสิบสิบสองปีเลยมันบอกนับมือนับใหญ่เนาะแต่ซื้อเสื้อให้มือแรกนี่มาบ่พอดี กลับไปเปลี่ยนเอามาใส่อีกย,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 ยังน้อยอย่างนี้น้องน้องดูใส่โดยยังน้อยอยู่โอ้ยว่ะก็คือเดี๋ยวสิทำพอเถ่าคนอี่เนาะก็คืออันพอเถ่านี่เลี้ยงน,น้องน้ำคี้้ตังแต่ยังน้อยน้อยโอ้โหเพียงแต,แต,แต่น้อยพอเพราแม่เข้าไปคนอบาพุ่นลีย้ยงมังแงนแต,แต่เกิดเลยแต่เต่เกิดมาในอย,อยู่น้อฟอตู้ ตโตนะแม่โตเลยบาดน้อยโตบาดที่น like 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 ับ่ทูเนาะบาดนี้พ่อแม่ก็บ่อยู่อีกบาดนี้เนาะก็เลยวาตะกพ่อแม่ก็บ่อยู่หาเงินน้อยๆไปแล้วามากโตมากมาเสียอยู่สวรรค์นีแม่โอ้แม่ก็เสียเนาะโดยๆๆอัไมใส่บรก็มาเสียอยู่ี่นนี่สวรรค์้โดยๆ ก็ถือว่าอยู่นําพอตู้มาังแต่ยังน้อยๆเนาะนอะโดยเออเนาะเะบงันโดยเบิ่งเอานี่เด้เนาะสิถิ่มก็ถิ่มบ่ได้เด้ลูกหลานเข้าในเฮือนเสียนี่ก็9ปีแล้ว9ปีในตู้เพิ่นเสียเฮาว่โดย9ปี อันพ่อแม่เพิ่นเด้พ่อแม่เพิ่นเสียนี่ได้เจ็ดปีแล้วแม่นี่เสียก่อนแม่ตู้อีกบ่เสียน้ำหลังเสียน้ำหลังบ่าะเสียลดวังหกเจ็ดปีนะหกเจ็ดปีเนาะโดยโดยโอ้กับแม่เพื่นเสียคือเพื่อนนี่เป็นเพื่อนของพ่อตู้เองเนาะแม่แล้วเนาะเพื่อนตั้งแต่ัแต่แต่แต่ของฮานเนาะแม่แหละ ได้แล้วเาลยนอยู่ไปเลยเนาะตามมีตามเกิดว่าสันสักคือพาก็ต่อค่าก็เตะนี่การผมไม่เหื่ยวผมีแห้งแล้วผมเหีอยวผมแห้งเลยมีแต่ไปห้ารับจ้างรับบายแต่ละมือเนาะพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินสุลูกสุรานผู้เฒ่าเด้เห็ุจังได้สับโบราณก็ได้ผมมีคนหาให้เนาะบได้้้กินนอยเลย คือโรงค์เทียนหนองน้ำเคียงขุนไกลพอสมควรับดูประมาณจักรละหมดปู่พอรักจังนไหรประมาณสองสามร้อยเมตรแต่ทว่าย่างก็หืออะไรไค่ย่อยเติบได้น้องดูบีเลยลองมึงบ่ข่อยสีขีรถไปถ่ายอยู่พุ่นโดยเลยแต่ว่าบัดขึ้นมอได้ส์อะมอโกมออยู่นอกมอไกลออกไปทางใหญ่อีกบ่ไปทางพี่บ่ โอ้ออกของพี่ไปพูด,ดอีกโดยเป็นลักเนาะเป็นกิโลคือเฮือนนี้นี่พ่อตู้อยู่มันจกคนสี่คนสี่คนพี่บ้าอ๋อคือหนึ่งจะเป็น<พ>บ้าขอโทษนะผู้วันที่เพิ่นเป็นบ้าครับเป็นลูกของพ่อตู้เองบอม่ครับอ๋อแต่าการนาบ่าวของน้องลำคิงอีกผู้หนึ่งนัง่นเขาเดียวโอ้สี่คนเลย รวมทางน้องน้องคิงเป็นจีเนาะแม่ครับนะยังที่ถามมันพอตู่เนอีกบ่อยดิเออกับ <c oughs> บ่มีนนั้นไหลใน,นถามก็คือเสียงผู้เพิ่นเป็นบ้านะบอกโดย,โดยคือเพิ่น,น <c oughs> ห้องนะนี้ตลอด <c oughs> บอกกัตู นั่นนี่ล้วกัดเลกร่องร่องลำไปพอดีนะนะเพิ่นเป็นยังก่อนสิมาเป็นแนนี่นี่เพิ่นเป็นเนี้ยมันไปภาคนั้นไปหาเงินไปเห็นเวห์เห็นงานงานไปสวนยางเขาเนาะเป็นมาเลยแต่ผูกไว้อยู่หันเลยใส่กับตีนไว้บเวลาฝนตกฝนลินนี่ตุ่มกระตั้งเออมุ้งให้ยามฝนเนาะมันมันบ่ให้มุ้งเออบ่ให้มุ้งอีก ตุ้มเมา,าห่อไวโรด์ป๊กใบโรถคือเข่าหน้าเข้าปะไว้อยู่พืน้นด,ดินนี่เน,ะนาะโดยโดย,โดยเวลาเขา่าเวลากินเข่าที่น้ําเนี่สิกินแนนล้วเอาไปยืดแล้วมั้งเพื่อนบอกทำให้เขาบอบอกให้มันบอกให้บบให้ก็ให้แล้วเข้าอยากนะโดยเขาอยากบอกว่าอยากแนะน่าเนาะน้องตูบีเนาะเวลาคือน้องเพื่อนนี่เป็นผู้หญิงนะเด็กน,น้อย ขันศีเอาเข่าเอาหนากับโบไฮน้องเพื่อนนั้นให้ให้ผู้อื่นเนาะให้ซะเนาะนั่นแหละนั่นแหละนั่นเท่ากับว่าเดาใจบบถืกได้คนเปลี่ยนแนวนี่เพราะว่าผู้หญิงเนาะเด็กน้อยเอาเข่าเอาหนาไปให้บัดบางเทื่อไปตีไปยังลูกลานตัวเองยังโบได้หูได้คนเป็นบ้าเด้เถื่อผูเท่าเอาให้ตอนเศร้าแล้วกันพอแล้วคำพอแล้วก็เท่ากับเท่ามากพอแล้วโนอยหนอยหนย ห้องน้ำห้องในนี่กับบุมีเนาะพอตู่พอตู้แติมมือนี่ไปอาบน้ำใช่ไหมน้ำน้ำอาบน้ำสั่งครับน้ำสั่งคือกันตักน้ำสั่งอ่ะน้ำกินกับตะกี้นี่ก็กินน้ำสั่งน้ำสั่งผมผมโอ้แต่บัดนี้เด้อเอาซีบอกเด้อให้กินน้ำโต๊ะที่พวกเขาซื้อมาให้เด้อคะแนนโดยให้กินโต๊ะนี้บัดนี้บอกให้กินน้ำสั่ง่ะเด้อบัดบุมีกันด้วยอ่ะบ๊อบบัดนั่นกับ มันกับ<ป>อบอกแหงเป็น,นไดดอกเ 7, จ็ดพันจีบอกคือแปดพันนี่แลหละเขาก็าเอาตุ๊กเขาก็ซื้อมาให้แมน่นตุ๊กนี่พวกลูกนี่ซื้อมาให้เรียบร้อยสามตุ๊กคือว่าทำมันสิเบิดแล็บบอกพกเขาก็ได้น้ำกินจะเบิร์ดแล้วชอบก็สิมาจอบเรื่อยๆที่ดอกนนนาดิเรื่อยเขาก็เอาตุ๊กมาให้เพื่อนเปลี่ยนเอารถเนาะหยินน้ำใส อยากให้เพมันกินน้ำสะอาดเลยเนาะโดยบางเทือเด็กน้อยไปตักน้ำเนาะโดยการตักน้ำมันอันตรายมนอีกอย่างการน้ำสระสำหรับคนไปผู้เดียวนี่กะไ่อยากให้ไปบรรดาเป็นร่วงได้เลิกรอกน้กกว่าเลยเพราะว่าสองเม็ดถึงแล้วโดยน้ำคั่มนะขันเจาะน้ำเจาะในนี่ก็ง่ายเนาะขันเ่าทางน้ำบาดาลนี่เนาะขันเ่าเจาะนี่เจาะได้อยู่บ่อยจูนี่ไม่จ้าเจาะอยู่ Để đàn đấy, cả đàn vậy đó, chó chó, rồi nạp mi nó thăng bay nó, nay nó, hao cả, anh cả ma tham, tham bơi, tham bơi, rồi, thàn đáy phun nhảy xoay lừa ผักส่วนเนาะโดยอยากนาซอยเรือน้องนนำคิงบ่าจะเป็นวัตถุสิ่งของขว่าเงินคำบอคือว่าแจกเจ้าหน่ำเห็น้องหน่ำให้น้องเพลินเห็ดเชื้อให้น้องเพลินก็แห่งดีเนาะก็เราเป็นไปได้แมนว่าน้องเพลินกันคือคือส้ำเห็ดนี่แหละเนาะเฮือนซานเนาะเฮือนซานกับซ้ำเห็ดนี่แหละพี่น้องไอ้นี่น่ะว่าทำก็ได้เน่ฝาเฮือนฝาซานนี่แต่เปลี่ยนผ้ากระแตให้น้องเพลินนะโดยเปลี่ยนผ้ากระกระแตก็ผ้ากระตาผมก็เดินเนาะผ้าไม่เหี้ยผ้าไม่เหี้ยบันเทาเอิญเนาะ พาไม่เฮี้ยอ้อมพอเปลี่ยนตู้ใหม่เพื่อนพอนเวลานอนมาจากบัวนาวเนาะคือพอตู้เพื่อนนี่ก็นอนนี่กับหนาวคอยเสือว่าหนาวหนาวแล้วหนาวหนาวอ่าเอยกานเข้านอนอยู่เพื่อนเวลาแต่เทศนอนเพื่อน